สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเล่นในท่อนโซโล่ของเพลงจากตรงนี้ที่เคยสวยงามนะครับ งานเพลงจากที่เพื่อนๆแนะนำมาด้วยนะครับ เริ่มจากท่อนที่1นะครับ เล่นแบบนี้ เริ่มจากการดีดในสายที่4นะครับ ช่องที่12 แล้วก็ hammer on มาหาช่องที่14นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะดีดในสาย2ช่องที่15 13 12รวมกันก็จะเป็น ต่อเลยนะครับ เราจะดีดในสาย3ช่องที่14 1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราจะดีดในสาย2ช่องที่12 13 15เขย่าสายด้วยนะครับ สไลด์ไปข้างหน้า แบบนี้นะครับ รวมกันในท่อนเมื่อกี้ก็จะเป็น ท่อนที่1ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับในท่อนที่2จะเล่นแบบนี้นะครับ ท่อนที่2นะครับเริ่มจากการรูดสายจากหัวกีตาร์มานะครับในสายที่2รูดมาหยุดที่ ช่องที่15แล้วดีด1ครั้งนะครับแบบนี้ อีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะดีดในช่องที่17ในสายที่2หลังจากนั้นเราจะดันสายนะครับสายที่1ช่องที่17ดันขึ้นไปนะครับแล้วก็ดีด เวลาลงมาดีด1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดีดใน ช่องที่15ในสายที่1นะครับ รวมกันช้าๆก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่คือท่อนที่2ต่อมานะครับท่อนที่3นะครับก็จะเล่นแบบนี้ นะครับเริ่มจากการดีดใน ช่องที่17นะครับสไลด์ไปหาช่องที่20นะครับแล้วก็ดีด5ครั้ง1 2 3 4 5หลังจากนั้นนะครับขยับมือเป็นช่องที่19ดีด4ครั้ง นะครับแล้วก็เลื่อนมือมาเป็นช่องที่15ดีด4ครั้งนะครับ รวมกันก็จะเป็น แล้วก็ลูดไปข้างหน้านะครับ ท่อนสุดท้ายนะครับก็คือท่อนที่4ก็จะเล่นแบบนี้นะครับ ท่อนสุดท้ายก็จะเล่นแบบนี้ เริ่มจากการดีดในสายที่2นะครับ รูดจากหัวกีตาร์นะครับ มาอยู่ที่ช่องที่15นะครับ แล้วก็ดีดในช่องที่16ช่องที่18ช่องที่20หลังจากนั้นนะครับ เราจะดันสายในช่องที่19นะครับ ดันสายขึ้นไปแล้วดีด เป็นอันจบนะครับ ท่อนที่4ท่อนสุดท้ายก็จะเล่นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปฝึกดูนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับที่แนะนำมานะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ